สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ครับ วันนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับกล้วยไม้สกุลหวาย ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่คนไทยหลายๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ นิยมปลูกกันไว้ในบ้านเรือน ไปทำความรู้จักเขารู้จักอุปนิสัยของเขาในการที่จะดูแลให้เขาออกดอกตลอดทั้งปี แล้วอยู่กับเราไปนานๆ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ท่านที่ติดตามคลิปจากมือเย็นสตูดิโอที่ให้คำแนะนำว่าอยากจะรู้จักกล้วยไม้ ผมก็เลยมีโอกาสได้พาทุกท่านมารู้จักกับกล้วยไม้สกุลหวายในวันนี้ครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ กล้วยไม้สกุลหวายเป็นต้นไม้ หรือเป็นกล้วยไม้ที่ได้รับความนิยมจาก คนไทยในการปลูกเลี้ยงมากครับ เพราะว่าเลี้ยงง่ายมากๆ เขาอยู่ในจีนัส Dendrobium ซึ่งในสกุลหรือในจีนัสนี้มีกล้วยไม้ลูกผสมอยู่จำนวนมาก โดยเฉพาะคนไทยมีความเข้าใจเชี่ยวชาญอย่างยิ่ง จนทำให้มีกล้วยไม้ลูกผสมในสกุลหวายออกมาเยอะแยะมากมายเลย ด้วยเหตุนี้ในข้อมูลของมือเย็นสตูดิโอวันนี้ผมจึงไม่ระบุสปีชีส์หรือชนิดพันธุ์ไว้ เพราะว่ามีเยอะมากมายจริงๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทุกท่านเห็นในวันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นกล้วยไม้ลูกผสมทั้งนั้นเลย เราไปทำความรู้จักจีนัส Dendrobium คำนี้มาจากรากศัพท์ในภาษากรีกครับ อยู่สองคำก็คือ Dendron ซึ่งแปลว่าต้นไม้กับ Bios ซึ่งแปลว่าชีวิต ถ้าเอาคำสองคำนี้มารวมกัน หมายความรวมๆว่าต้นไม้หรือกล้วยไม้ในจีนัสหรือสกุลนี้ เขามีชีวิตที่ต้องอิงอาศัยอยู่กับต้นไม้อื่นๆ นั่นเป็นการพรรณนาคุณลักษณะการอยู่อาศัยของกล้วยไม้ได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนใหญ่กล้วยไม้ในสกุลนี้หรือสกุลหวาย เป็นกล้วยไม้ที่เป็นไม้อิงอาศัย ก็คือในธรรมชาติเขาจะเกาะตามคาคบไม้อาศัยอยู่กับต้นไม้อื่น แต่ไม่ได้ทำอันตรายในลักษณะการเป็นกาฝากกับต้นไม้นั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือ คุณลักษณะของเขา และจากคุณลักษณะนี้เอง ถ้าเราเข้าใจเขาว่าเขาเป็นไม้อิงอาศัย วัสดุปลูกในวันนี้จึงไม่จำเป็นต้องใช้ดินปลูกเลยครับผม กล้วยไม้ในสกุลหวายหรือ Dendrobium ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียในเขตร้อนชื้นอย่างบ้านเรานะครับ แล้วก็หมู่เกาะแปซิฟิก หลายๆ หมู่เกาะเลย ตลอดจนในออสเตรเลียก็มีกล้วยไม้สกุลหวาย เป็นต้นไม้ประจำถิ่นกำเนิด ก่อนอื่นที่เราจะปลูกกล้วยไม้สกุลหวายให้เติบโตงอกงามดีเราต้องไปรู้จักสันฐานของกล้วยไม้ในสกุลหวายก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือลำต้นที่เราเห็นอยู่ข้างบนนี้ไม่ใช่ลำต้นนะครับเป็นส่วนของก้านใบ ที่ทำหน้าที่ในการเก็บรักษาอาหารซึ่ง ศัพท์ที่ชาวสวนหรือคนที่เลี้ยงกล้วยไม้รู้จักกันก็คือเราจะเรียกเขาว่า ลำลูกกล้วย นะครับลำลูกกล้วยเนื่องจากกล้วยไม้เนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเขาก็จะมีลักษณะข้อ แล้วก็ปล้องในส่วนนี้เองในส่วนของก้านใบที่ทำหน้าที่มาเก็บสะสมอาหารหรือลำลูกกล้วยเนี่ย เขาก็จะเก็บสะสมอาหารไว้จนพร้อม ที่จะแทงช่อดอกออกมาซึ่งในส่วนของช่อดอก ก็จะเกิดได้ทั้งในส่วนของปลายยอดแล้วก็ซอกกาบใบ เราก็จะเห็นเกิดขึ้นได้ถ้าอยากให้เขาออกดอกตลอดทั้งปีก็ต้องเลี้ยงต้นให้อุดมสมบูรณ์มีอาหารเก็บในต้นค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ โดยสังเกตจากลำลูกกล้วยเหล่านี้จะต้องอวบอ้วน เต่งสมบูรณ์ มากๆเขาก็จะมีความพร้อมในการที่ จะออกดอกได้เลยครับสำหรับต้นจริงๆเขาอยู่ข้างในนี้ เล็กๆเราไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรครับเราทำความเข้าใจระบบของเขาไว้แล้วกล้วยไม้สกุลหวายที่อยู่ในมือผมนี้ส่วนใหญ่จะมีทั้งราก ที่หยั่งลงไปในวัสดุปลูกแล้วก็มีรากอากาศทำหน้าที่ในการหาอาหารแล้วก็ช่วยในการค้ำยันของทรงต้นไปพร้อมๆกันเมื่อเราเข้าใจคุณลักษณะของเขาแล้ววันนี้เราจะต้องเพิ่มปริมาณวัสดุปลูกให้มากขึ้นเพื่อให้รากเขาสามารถจะชอนไชไปหาอาหารได้ในปริมาณที่มาก ประกอบกับกล้วยไม้เป็นต้นไม้ที่แตกกอออกไปเรื่อยๆการมีวัสดุปลูกจำนวนมากก็จะไปส่งเสริมพื้นที่ในการแตกกอของเขาให้เพิ่มมากขึ้น เมื่อแตกกอใหม่ได้ลำต้นใหม่ก็มีโอกาสจะได้อย่างน้อย1ช่อดอกครับ ในการที่เราจะเลี้ยงกล้วยไม้ให้ได้ผลดีนะครับเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่า กล้วยไม้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีการเพาะเพื่อการผลิตขายจำนวนมากๆทั้งในเรื่องของการตัดดอกเพื่อจำหน่าย รวมไปถึงการเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายมาเป็นต้นอย่างนี้เพื่อให้เราได้ปลูกเลี้ยงต่อ เพราะนั้นจงจำไว้นะครับว่าชาวสวนผลิตให้เรามา อวบอ้วนเต่งตึงแล้วก็พร้อมที่จะออกดอกมันจึงขายได้หน้าที่ของเราในการรับไม้ต่อจากชาวสวนที่เพาะเลี้ยงมาจนอวบอ้วนแล้วโดยการให้น้ำอาหารความชื้น อย่างต่อเนื่องและเพียงพอครับเขาถึงจะออกดอกต่อไปได้ ด้วยเหตุนี้ภารกิจของผมในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ที่ทำอยู่เสมอเลย คือเมื่อเราซื้อกล้วยไม้มาแล้ว ก็ต้องย้ายกระถางเขาออกมา แล้วก็นำไปปลูกในกระถางใหม่ที่ใหญ่ขึ้น มีวัสดุปลูกที่มากขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของวัสดุปลูกตรงนี้ก็แน่นแล้วก็น้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปแยกเขาออกครับ นี่ก็จะฝืนๆมือนิดนึง เราก็ให้ท่านบีบเนาะแล้วก็ค่อยๆดึงออก ในกรณีที่มีรากอยู่จะค่อนข้างเยอะก็จะต้องเสียหายไปบ้าง แต่ก็ไม่ต้องกังวลเขาก็จะงอกใหม่นะครับ เราก็ได้มาแล้ว1ต้นสำหรับวัสดุปลูกในการปลูกกล้วยไม้มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ ก็คือกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำ1คืน2คืนก็ดี เอามาใช้เป็นวัสดุปลูก เท่านี้เพียงพอเลยครับ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้อิงอาศัยที่เดิมในธรรมชาติเขาก็เกาะอยู่ตามต้นไม้อยู่แล้ว ไม่ได้ลงดินแต่ประการใด ก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปพอประมาณ พยายามจับลำลูกกล้วยต้นใหญ่ๆอย่าไปจับต้นเล็กๆเพราะเดี๋ยวจะหักเสียหาย1ต้นที่เราเห็นก็คือ1ช่อดอกเป็นอย่างน้อย เราก็ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็เติมวัสดุปลูกลงไปโดยรอบ ให้เต็ม ครับใส่ลงไปเดี๋ยวผมจะหมุนสักนิดนึง นะครับเอียงได้นิดหน่อย นะครับพยายามจัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไป นะครับ แบบนี้ อย่าไปอัดแน่นจนไปทับบริเวณส่วนที่เป็นลำลูกกล้วย หรือยอดอ่อนๆที่แตกขึ้นมา อันนี้ก็ได้แล้ว1ต้น สำหรับต้นที่2ก็ทำแบบเดียวกันเลยครับ ก็คือเอาเขาออกจากกระถางหรือกระเช้า วิธีการก็คือให้ท่านล็อกบริเวณกาบมะพร้าวที่อยู่ด้านบนเนี่ยบีบให้แน่นนิดนึงเพื่อให้เกิดช่องว่างในการที่จะคลายตัวออกจากกระเช้า แล้วก็บิดนิดนึงครับ แค่นี้ก็ออกได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีรากบางส่วนที่เสียหายไปก็ต้องยอมเพราะว่ามันสอดลงไปในรูต่างๆ เหมือนเดิมเลยก็คือเอา กาบมะพร้าวสับลงไปในกระถางครับ จากนั้นก็ค่อยๆบรรจงวางลงไปเลือกมุมที่เหมาะที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมวัสดุปลูกลงไป ในที่นี้เราก็ใช้กาบมะพร้าวสับ ที่แช่น้ำแล้วนะครับ ลงไปอัดลงไปเรื่อยๆครับ เพียงเท่านี้ เรียบร้อยสำหรับต้นที่2ครับสำหรับการซื้อมาของต้นกล้วยไม้นะครับ ผมแนะนำทุกท่านว่า พยายามอย่าซื้อมาในปริมาณมากๆจากร้านเดียวกัน ต้องเรียนตามตรงไปตรงมานะครับ ว่าเนื่องจากว่ากล้วยไม้เป็นต้นไม้ที่อยู่ในระบบอุตสาหกรรมการเกษตร ผลิตคราวละมากๆ แล้วก็ปลูกกันต่อเนื่องหลายรุ่นในพื้นที่เดิมๆ ด้วยเหตุนี้ครับเขาจึงมีการสะสมโรคและแมลงที่ต้น เราก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีร่องรอยของโรคและแมลงบ้างที่ติดมากับต้นไม้ด้วย เพราะฉะนั้นก็พยายามทยอยซื้อเพื่อจะได้ไม่มีการสะสมโรคในบ้านของเรานะครับ อีกประการหนึ่งก็คือสถานที่ในการที่เราจะนำกล้วยไม้ไปปลูกวางหรือปลูกเลี้ยง แนะนำทุกท่านว่าควรจะอยู่ในพื้นที่ร่มรำไร แล้วก็มีการถ่ายเทอากาศได้ดี และร่มรำไรในที่นี้ก็ควรจะต้องมีแสงจ้าฟุ้งเข้ามาเพียงพอต่อการสังเคราะห์แสง แล้วก็การออกดอกของเขาด้วย กล้วยไม้เป็นพืชที่มีใบหนานะครับ มีเนื้อใบค่อนข้างหนา แล้วก็ตัวก้านใบเขาหรือตัวลำลูกกล้วยที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหาร ก็จะช่วยในการสั่งสมอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตในการออกดอกของเขา เรามีหน้าที่รับไม้ต่อจากชาวสวนที่เพาะเลี้ยงกล้วยไม้ โดยการบำรุงต้นให้มีความสมบูรณ์อยู่เสมอ อย่างแรกที่ควรทำเลยนะครับ วันแรกที่เราปลูกกล้วยไม้ ก็ควรจะใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปนะครับ สูตรที่ใช้ก็คือสูตรเร่งดอกได้เลย 12 25 6 นะครับ ใส่ลงไปเลย ถ้าท่านอยากเห็นกล้วยไม้มีการออกดอกอย่างสม่ำเสมอ ก็ใส่ทุกสัปดาห์ได้เลยนะครับ ทีละหยิบมือทีละหยิบมือนะครับรดน้ำไปด้วยแล้วก็เติมเข้าไปด้วย ทุกสัปดาห์ทำได้เลย แล้วถ้าจะให้ดีมีตัวช่วยอีกนะครับ ก็คือปุ๋ยที่เป็นลักษณะเป็นปุ๋ยเกล็ดผสมน้ำละลายน้ำตามฉลากเลย แล้วก็ฉีดพ่นทุกสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เขาสั่งสมอาหารอย่างเพียงพอต่อการเจริญเติบโตในการแทงช่อดอกออกมา ถ้าใครเลี้ยงได้สมบูรณ์นะครับ กล้วยไม้เนี่ยก็จะมีช่อดอกที่ยาว แล้วก็มีดอกย่อยสูงสุดถึง 20 ดอก ถ้าทำได้ขนาดนั้นแสดงว่าท่านเพาะเลี้ยงได้ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับการให้น้ำถ้าในฤดูฝนวันไหนที่มีฝนตกก็ไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกก็รดน้ำครั้งเดียวก็เพียงพอครับ แต่ในช่วงฤดูแล้งแบบนี้ที่มีอากาศร้อน ความชื้นสัมผัสในอากาศน้อย ก็ควรจะรดน้ำอย่างน้อย 2 ครั้งครับ เช้าทีหนึ่งแล้วก็สักบ่ายๆประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4เติมให้เขาอีกสักทีหนึ่งตามทฤษฎีก็บอกว่าความชื้นสัมผัสในอากาศไม่ควรจะน้อยกว่า50%ก็เป็นความชื้นสัมผัสที่พอดีในการเลี้ยงต้นไม้ในบริเวณนั้นครับสำหรับการนำกล้วยไม้ไปใช้ในการตกแต่งสวน สวนประเภทหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือสวนสไตล์ tropical หรือร้อนชื้น การนำกล้วยไม้ไปวางประดับตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นไม้แขวน หรือไปปลูกตามคาคบไม้ผูกยึดกับต้นไม้ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน เป็นการแสดงถึงความชุ่มชื้น แล้วก็ให้สีสันที่สดใสกับสวนนั้นในบางฤดูกาลสำหรับหลาย ๆ ท่านที่เอามาปลูก ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่คอนโด บ้านหรืออาคารก็อย่าลืมนะครับว่า 1 ก็คืออยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี 2 ก็คืออยู่ในพื้นที่ร่มรำไร มีแสงจ้าเพียงพอที่เขาจะใช้ในการสังเคราะห์แสงได้อย่างเพียงพอต่อการสร้างอาหารของเขา และที่สำคัญประการที่ 3 ก็คือจะต้องให้น้ำให้ความชื้นเขาอย่างเพียงพอด้วยเช่นเดียวกัน อย่าลืมเติมปุ๋ยด้วยนะครับ ท่านที่กังวลว่าจะให้ปุ๋ยเขาอย่างเพียงพอหรือน้อยมากเกินไปเดี๋ยวนี้ก็มีการผลิตกระเช้าสำหรับใส่ปุ๋ย แล้วก็ปักไปที่โคนต้นนะครับ วิธีการก็คือให้เราหยอดปุ๋ยลงไปแบบนี้นะครับ หยอดไปเยอะๆเลย แล้วก็เอาไปกดฝานะครับ แล้วก็ไปปัก ลงในโคนต้นแบบนี้ นะครับ อยู่ในโคนต้นแบบนี้ ก็จะช่วยให้ปุ๋ยไม่กระเด็นไปไหน แล้วก็ค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์ครับกล้วยไม้สกุลหวายว่าเลี้ยงยากก็ยากว่าเลี้ยงง่ายก็ง่ายนะครับ ถ้าวันนี้ไปถามชาวสวนก็บอกว่าง่ายมากๆ แต่สำหรับเราที่ไม่ได้เลี้ยงต้นไม้อย่างเป็นมืออาชีพ ผมก็แนะนำทุกท่านว่าอย่าลืมสั่งสมความอุดมสมบูรณ์โดยการให้อาหารเขาอย่างต่อเนื่อง สังเกตลำลูกกล้วยของกล้วยไม้นะครับ ถ้าเขาเต่งตึงอยู่เสมอ โอกาสในการออกดอกก็จะมีสูงทีเดียวครับ สาระดีๆแบบนี้มือเย็นสตูดิโอมีให้ทุกท่านเป็นประจำ สัปดาห์ละหลายๆตอนด้วยนะครับ เราเป็นช่องที่ผลิตสาระเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงต้นไม้ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทั้งที่มือเย็นและมือไม่เย็น เราจะปลูกเลี้ยงต้นไม้ไปด้วยกันอย่างเข้าใจและรู้จักอุปนิสัยที่แท้จริงของเขา กด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ เรามีคลิปเป็นประจำ หากท่านอยากจะรู้ว่าเราอัพคลิปใหม่ๆหรือยัง เชิญชวนท่านกดกระดิ่งหรือกดแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใคร วันนี้มือเย็น และ กล้วยไม้สกุลหวายหลายๆต้นในที่นี้ ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันในตอนใหม่ครับ สวัสดีครับ